โอ้ โอ้ ทำไมมันร้องอยู่ใกล้จังอะฮะ นกกาเหว่าเสียงทอง มาร้องอยู่ใกล้จังเลย หวานเห็นนกไหมเนี่ย หวานตกใจกาเหว่า <laughs> กาเหว่าเสียงดังตกใจ นั่งมองนกกาเหว่า ไปเข้าบ้านปะ ปะเข้าบ้านได้ลูก ไปเร็วๆลุกขึ้นปะเข้าบ้านปะ เรียกเข้าบ้านแล้วนอนแหมะ ไปมืดแล้วยุงเข้ายุงมาแล้วปะ ตกใจ <laughs> ตกใจนก ไปเข้าบ้านไปยุงมาแล้วปะ ปะเข้าบ้านปะ เร็วๆเรียกเข้าบ้านแล้วนอนแหมะ เรียกที่ไรก็นอนแหมะลงทุกทีเลยเธอเนี่ย ไปลุกขึ้นปะเข้าบ้านเร็ว ลุก เข้าบ้านไง ไม่ต้องมามองหน้าเรียกเข้าบ้านแล้วมองหน้า ปะ เร็ว เวลาให้ออกเป็นอย่างนี้ล่ะเรียกเข้าบ้านกว่าจะเข้า อ้อยอิงอยู่นั่นแหละ ไปเร็วลุกขึ้น เร็วมันมืดแล้วยุงมาแล้ว